ถ้าคุณดันได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาที่สะพาน ผมแนะนำได้แค่ว่า ห้ามหันกลับไปโดยเด็ดขาดครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณบอสครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สอง ปีก่อน ตอนที่คุณบอสกับเพื่อนอีก สาม คนครับ อาร์ต เติ้ล และแฟรงค์ ตัดสินใจไปแคมป์ในป่าที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ พวกเราเลือกจุดที่มันห่างจากถนนใหญ่พอสมควร เพื่อให้ได้บรรยากาศที่เงียบสงบและสมจริง บริเวณนั้นมีสะพานไม้เก่าข้ามลำธารเล็กๆครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราจะต้องเดินผ่านเพื่อไปยังที่กางเต็นท์ มันเป็นสะพานแคบๆ พื้นไม้ บางแผ่นยุบลงไปแล้ว แต่มีเชือกผูกไว้เพื่อเป็นราว สามารถใช้มือสองข้างจับเพื่อพยุงเดินไปได้ ตอนเดินเข้าไปในวันแรก คุณบอสรู้สึกว่าสะพานนี้มันดูไม่ธรรมดาจริงๆครับ เนื่องจากมันเงียบและเงียบมากๆ ไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือเสียงแมลงใกล้กับสะพานนั้นเลย คุณเติ้ลที่เป็นเพื่อนเลยแซวว่า กลัวเหรอมึง นี่มันแค่สะพานไม้เท่านั้นเองนะ คุณบอสก็ไม่ได้พูดอะไรมากครับ เพราะกลัวโดนล้อ พวกเราทั้งสี่คนกางเต็นท์กันฝั่งตรงข้ามลำธาร ห่างจากสะพานประมาณ สามร้อย เมตรเองครับ คืนแรกไม่มีอะไรที่มันผิดปกติ เรานั่งกินข้าว เปิดเพลงคลอกันเบาๆ และนอนหลับ แต่ว่าในคืนที่สอง มันเริ่มเกิดเรื่องเลยครับ เวลาสักประมาณตีสองกว่าๆได้ อยู่ดีๆคุณบอสสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงครับ กลอบแกลบกลอบประมาณนี้ครับ หรือว่าคนเสียงฝีเท้าเหยียบใบไม้แห้งที่อยู่ในบริเวณรอบๆ คุณบอสนอนนิ่งๆนะครับ และฟังต่อไป ประเด็นคือเสียงมันดันเข้ามาใกล้เต็นท์เรื่อยๆครับ เข้ามาเรื่อยๆ ตอนแรกคิดว่าเป็นสัตว์ แต่พอมันหยุดอยู่ที่หน้าเต็นท์และเงียบไป คุณบอสเริ่มกังวลแล้วนะครับ เพราะถ้าเป็นสัตว์จริงๆ ยังไงก็ไม่เงียบครับ คุณบอสเลยค่อยๆเปิดซิปเต็นท์ออกทีละนิด ทีละนิด เพื่อมองลอดออกไป แต่กลับไม่เห็นอะไรเลยครับ นอกจากเงาของต้นไม้เท่านั้นเอง คุณบอสเลยพยายามที่จะนอนต่อ แต่เสียงมันดังขึ้นอีกครั้งครับ แต่คราวนี้เหมือนกับว่าเสียงนั้นมันมาจากสะพาน คุณบอสเลยตัดสินใจปลุกคุณอาร์ตครับ และถามว่ามึงได้ยินไหม คุณอาร์ตก็งัวเงียและถามกลับว่าเสียงอะไร คนนอนอยู่ปลุกทำไม คุณบอสเลยพูดกลับไปว่า เหมือนมีคนเดินอยู่ที่สะพาน แต่คุณอาร์ตไม่เชื่อนะครับ และนอนเพิ่งตื่นดังนั้นไม่เห็นสถานการณ์ก่อนหน้านั้นแต่อย่างใด ทั้งสองคนเลยคุยกันครับ และเดินไปที่ใกล้ๆสะพาน ใช้ไฟฉายส่องดู แต่กลับไม่มีอะไรเลย ในตอนนั้นเองครับ คุณเติ้ลกับคุณแฟรงค์ที่เป็นเพื่อน ก็เดินตามออกมา คุณแฟรงค์บอกว่า เฮ้ยกูฝันแปลกๆด้วยแหละ เหมือนกับว่ามีคนเดินวนอยู่ที่สะพานแต่ไม่ยอมข้ามมาเลยทั้งสี่คนเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับว่านั่นคือเรื่องจริง หรือหลอนกันแน่ครับ แต่เพื่อความสบายใจ ทั้งสี่คนเลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นนอนเต็นท์เดียวกันดีกว่าและปิดไฟให้มันเงียบๆแต่ว่าก่อนจะนอนได้ไม่นานครับเสียงฝีเท้ามันมาอีกรอบครับคราวนี้มันชัดมากๆเหมือนมีคนเดินช้าๆบนไม้ ทั้งสี่คนตัดสินใจว่าไม่เปิดไฟครับแค่ฟังเงียบๆเสียงมันเริ่มชัดเจนครับและอยู่ๆมันก็เงียบ หลังจากนั้นไม่นานครับมีเสียงไม้ลั่น เหมือนกับว่ามีน้ำหนักของใครบางคนเหยียบไม้แผ่นมันยวบลงไปข้างล่างเลยครับ คุณบอสแทบไม่หายใจฮะแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงเดินกลับมาเลยเหมือนสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นบนสะพานมันอยู่ที่ตรงตรงนั้นเท่านั้นเลยครับไม่ได้ไปที่อื่น เช้าวันต่อมาครับทั้งสี่คนเลยเดินไปดูที่สะพานด้วยกัน แต่มันไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติครับ ประเด็นคือดันมีแผ่นไม้แผ่นหนึ่งครับมันยุบลงไปลึกกว่าเดิมจากเมื่อวานที่เคยเดินมา เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่มีน้ำหนักทิ้งลงมาและมันยุบลงไปครับตอนนั้นคุณบอสเลยพูดเล่นๆว่า เฮ้ยหรือว่าที่นี่อาจจะมีคนตายหรือเปล่าวะ แต่ว่าคุณเติ้ลไม่ขำนะครับคุณเติ้ลเลยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเปิดรูปในเครื่องรูปหนึ่งให้กับเพื่อนๆดู มันเป็นภาพสะพานในตอนที่ถ่ายไว้เมื่อวานตอนเย็นครับในภาพมีเงาครับของคนที่เป็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ที่กลางสะพานคุณเติ้ลบอกว่าตอนที่กูกดถ่ายอ่ะกูสาบานไม่มีคนแต่ในรูปมึงเห็นกันใช่ไหม คือเงาของผู้หญิง ทุกคนเลยเริ่มขนลุกเลยนะครับคืนนั้นก็เลยไม่กล้านอนครับและตัดสินใจที่จะกลับตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเลย ก่อนที่จะออกจากป่าคุณบอสเลยไปถามกับคนแก่ที่อยู่ในบริเวณตลาดครับอยู่ในแถวๆนั้น พอคนที่ตลาดได้ยินก็เลยตอบกลับว่าสะพานไม้ข้ามลำธารใช่ไหม ถ้านั่นน่ะใช่เลยเคยมีเด็กนักเรียนหญิงตกสะพานตายเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตกกลางคืนไม่มีใครได้ยินเลยว่าเธอตายในท้ายที่สุดหลังจากนั้นที่เธอตายไปแล้วมักจะมีคนได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนๆอยู่ที่สะพานนั้นโดยเสมอครับคุณบอสก็เลยขนลุกอีกรอบเพราะเจอสองดอกครับดอกแรกผู้หญิงยืนกลางสะพาน โดยที่ตอนนั้นที่ถ่ายไม่มีคนดอกที่สองครับสะพานไม้มันยุบลงได้เองจนถึงวันนี้คุณบอสก็ยังไม่ลืมเลยครับกับเสียงที่เดินวนๆอยู่รอบเต็นท์ในคืนนั้น ถ้าคุณเดินเข้าป่า แล้วป่านั้นดันมีสะพานไม้ จงจำไว้ให้ดีนะครับว่าไม่แน่ คุณอาจจะได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างก็ได้ แต่ถ้าให้ดีกว่านั้น อย่าหยุดเดินครับและอย่าหันกลับไปมอง นั่น มันอาจจะดีที่สุดก็ได้เพราะไม่แน่เธอ อาจจะตามคุณกลับมาด้วยครับ